สวัสดีครับ หลังจากคราวที่แล้วได้พูดถึงตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู ไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ ครับ
Alpha.
ซึ่งจริงๆนะครับไอตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยมันมากับเกินความคาดหมาย เกินความคาดหมายตรงไหนรู้วะตรงที่ไม่คิดว่า เอ เจ็ด ซี จะทำ R ออกมาตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เรียกยากเหมือนกันนะ ตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือไม่ได้มีข่าวเลยว่าจะมี เอ เจ็ด ซี อาร์ ออกมานะครับ เพราะว่ามีแค่ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ที่เรารอกันอยู่เท่านั้นนะครับ ก็นั่นแหละ ไหนๆก็ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบกับตัว เอ เจ็ด ซี ตัวเดิมนะครับ หลังจากคราวที่แล้วพี่ได้เปรียบเทียบตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับกับตัว เอ เจ็ด ซี Original ตัวแรกไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ คำว่า R ของ Sony ก็น่าจะเป็นที่รู้จักและก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ ก็แทนคำว่า resolution นั่นแหละ มันคือเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น high res นะครับ เป็น high resolution ก็คือมีความละเอียดที่มากกว่าชาวบ้าน ซึ่งมีความละเอียดสูงถึง หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าเยอะมากนะ นอกจาก resolution ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถึง หกสิบเอ็ด ล้านแล้ว ราคาก็เพิ่มขึ้นแบบโอ้เยอะเหมือนกันนะ ตัว เอ เจ็ด ซี Original ตัวแรกเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ แต่ตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือขึ้นหลักแสนแล้วสำหรับ เอ เจ็ด ซี นะครับ มี R เข้าไป เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมานะครับ ส่วนตัว เอ เจ็ด ซี ตัวแรกนะครับ เปิดตัวเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะ ก็คือ สิบห้า กันยาปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่นะครับเป็นกล้อง Full Frame บี เอส ไอ ซี มอส Sensor นะครับ ตัวเซนเซอร์ของ เอ เจ็ด ซี นะครับ ตัวเดิมคือ Bion X ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับ ส่วนตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยเป็น บี เอส ไอ ซี มอส Sensor นะครับ Bion เอ็กซ์ อาร์ เลยนะครับ เป็น เอ็กซ์ อาร์ แล้ว แล้วก็ความละเอียดก็คือ หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซล ก็คือ สอง เท่ากว่าๆเกือบ สาม เท่านะครับ ส่วนค่า ไอ เอส โอ ครับ อันนี้น่าคิดนะ ของ เอ เจ็ด ซี Mark วัน แล้วกัน เรียก Mark วัน เนาะ ของ เอ เจ็ด ซี Mark วัน นะครับ ไอ เอส โอ ต่ำสุดที่ หนึ่งร้อย นะครับ สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็สามารถขยายเป็น ห้าสิบ ถึง สองแสนสี่พันแปดร้อย นะครับ ในขณะที่ เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยทำได้น้อยกว่านะครับ ไอ เอส โอ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ สามหมื่นสองพัน แค่นั้นเอง แล้วก็สามารถขยายได้อยู่นะ ก็เป็นจาก ห้าสิบ นะครับ ไอ เอส โอ ห้าสิบ ไป หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย คือค่า ไอ เอส โอ ที่ได้เนี่ยแคบกว่า แล้วก็ต่ำกว่า เอ เจ็ด ซี Mark วัน นะครับ มาถึงในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ เป็น Fast Hybrid นะครับ เป็น Phase Detection แล้วก็ Contrast Detection เอ เอฟ นะครับ แล้วก็จำนวนจุดโฟกัสนะครับ หกร้อยเก้าสิบสาม จุด ส่วนจอนะครับ เป็นจอแบบสัมผัสขนาด สาม นิ้วนะฮะ ตัว เอ เจ็ด ซี Mark วัน เนี่ย ตัวแรกเนี่ยจะมีความละเอียดที่น้อยกว่านะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับ ส่วนตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ นี่ก็คือเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งล้านสามหมื่นหกพัน กว่าดอทแล้วนะครับ ส่วนช่องมองภาพนะครับ ก็ความละเอียดเท่ากัน แล้วก็ในส่วนของ Speed Shutter ก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ ช้าสุดที่ สามสิบ วิ เร็วสุดที่ หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ แล้วก็ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเพิ่มความเร็วขึ้นได้อีกเป็น หนึ่งต่อ แปดพัน นะครับ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยน ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเปลี่ยนครับ แต่เปลี่ยนแบบน้อยลงอ่ะ ตัว เอ เจ็ด ซี ตัวเดิมเนี่ยสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ แต่ตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยทำได้แค่ แปด เฟรมต่อวินาที ก็น่าจะ ก็น่าจะใช่เพราะว่าไฟล์ resolution ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้การประมวลผลช้าลง การถ่ายภาพแบบต่อเนื่องก็เลยช้าลง ส่วนวิดีโอเนี่ย เอ เจ็ด ซี Mark วัน นะครับ ตัวแรกก็ทำได้ที่ สี่ เค สามสิบ พี นะครับ ที่ สี่สองศูนย์ นะครับ แปด บิต ส่วนตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยทำได้ที่ สี่ เค หกสิบ พี นะครับ สี่สองสอง สิบ บิต นะครับ ก็พัฒนาขึ้นนะครับ ส่วน Full เอช ดี เนี่ยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ก็ยังเป็น สี่สองศูนย์ เหมือนกันนะครับ แต่ถ้า หกสิบ พี ของ เอ เจ็ด ซี อาร์ นะครับ จะเป็น สี่สองสอง สิบ บิต แล้วนะครับ และในส่วนของไฟล์ Log นะครับ เอ เจ็ด ซี Mark วัน เนี่ยจะมี เอช แอล จี นะครับ S-Log สาม S-Log สอง เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยก็จะมี เอช แอล จี นะครับ แล้วก็มี S-Cinetone เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มี S-Log สาม นะครับ ช่องเชื่อมต่อต่างๆก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีช่องเสียบไมโครโฟน มีช่องเสียบหูฟัง ส่วนแบตเตอรี่นะครับ อายุการใช้งานต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนของ เอ เจ็ด ซี Mark วัน เนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ เจ็ดร้อยสี่สิบ ภาพนะ แต่ตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยทำได้แค่ ห้าร้อยยี่สิบ ภาพเท่านั้นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักนี่ตัว เอ เจ็ด ซี Mark วัน นะครับหนัก ห้าร้อยเก้ากรัมนะครับ ส่วนตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยหนัก ห้าร้อยสิบห้ากรัม ก็ต่างกันนิดเดียวนะครับ ซึ่งไซส์นะความกว้างความสูงเนี่ยเท่าเดิมนะ แต่ความหนาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็คือตัว grip จะกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยจะเหมือนกับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เลยนะครับ ก็มีตัว Dial หน้าหลังเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวสวิตช์นะครับ เปลี่ยนจากถ่ายภาพนิ่งเป็นวิดีโอ แล้วก็เป็น S and Q นะที่แยกออกมา แล้ว เอ เจ็ด ซี อาร์ กับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู จะหน้าตาเหมือนกันเลย ก็ทั้งคู่ก็หน้าตาเปลี่ยนไปจาก เอ เจ็ด ซี Mark วัน นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็ระบบกันสั่นแบบ ห้า แกนที่เพิ่มขึ้นจาก ห้า stop เป็น เจ็ด stop ใครรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าจาก เอ เจ็ด ซี มาเป็น เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยจาก ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย เนี่ยมาเป็น หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ กับ Resolution ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็กันสั่นได้นิดหน่อย จอที่ละเอียดขึ้นอีกนิดนึง มี A-Cinetone เข้ามานะ มี สี่สองสอง สิบ บิตเข้ามา แต่พี่ก็รู้สึกว่ามันน้อย อืม มันน้อยอยู่ดี แต่ราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ โอเค ก็ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ